ธีรศิลป์-ธีราทรมีลุ้นคัมแบ็กทีมชาติแต่เดี๋ยวนะมีชื่อของเควิน ดีรมรัมย์ด้วยเหรอนะครับ <laughs> ก็เตรียมที่จะประกาศรายชื่อทีมชาติไทยนะครับชุดที่จะไปเล่นกับสิงคโปร์นะครับแล้วก็เจอกับศรีลังกาในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมนัดที่ 5 นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะประกาศกันในวันพฤหัสบดีนี้นะครับแอนโทนีฮัสซันก็ประเดิมงานนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่มีข่าวหลุดออกมา 2-3 วันแล้วนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะฮะ ซึ่งในเมื่อนะครับอิชิไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีแข้ง senior แข้งรุ่นใหญ่นะฮะ comeback กลับมาติดทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของธีรศิลป์แดงดานะครับทางธีราทร บุญมาทันแล้วก็รวมไปถึงสารัชอยู่เย็นด้วยอีกหนึ่งคนนะที่ ก่อนหน้านี้เองก็มีประเด็นกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่เรียกทางมุ้ยมาไม่เรียกอุ้มมาเพราะว่ายังพอมีศักยภาพแล้วก็มาประคองรุ่นน้องได้นะครับแต่เที่ยวนี้ผมเชื่อว่าฮัสซันเองก็ น่าจะลองเรียกมานะครับเพื่อที่จะประคองรุ่นน้องนะครับอันนี้ข่าวค่อนข้างจะ หนาหูเลยทีเดียวนะครับที่หลายๆฝ่ายเขามองกันว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าประกาศรายชื่อออกมาแล้วมีชื่อก็คงไม่ได้ผิดคาดอะไรนะครับ แต่ทีนี้มันมีเรื่องของอีกหนึ่งคนนะครับที่ทางบรรดากูรูบอลไทยนะครับสื่อฟุตบอลไทยกำลังขยี้กันอยู่ ก็คือเควิน ดีรมรัมย์ครับคุณผู้ชม <laughs> ได้ยินชื่อนี้เลยแฟนบอลนี่ก็ส่ายหน้าจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติในรอบ 1 ปีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยติดมาในชุดของอิชิอินะฮะแล้วก็เคยถูกเรียกมาประจำแต่ปัญหาของเควินก็คือในเรื่องของถูกเรียกมาแล้วก็มักจะถอนตัว ในเรื่องตรงนี้นะครับน่าจะ9ถึง10 9หรือ10รอบแล้วนะครับที่คนเขานับกันเนี่ยนะฮะ เที่ยวนี้มาอีกแล้วครับมีชื่อหลุดออกมานะครับตามที่สื่อฟุตบอลไทยเขาได้เล่นกัน แฟนๆก็จับตามองว่าเอาอีกแล้วงานนี้นะครับ จะกี่โค้ชต่อกี่โค้ชเนี่ยนะฮะโดนเควินเล่นหมดเลยนะครับก็คือมาแล้วปุ๊บเนี่ยถอนตัวทันทีนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร คราวนี้ฮัสซันเป็นกุนซือหน้าใหม่เอาอีกครับลองเรียกเควินมา ในเที่ยวนี้แต่ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจริงไม่จริงนะครับแต่ข่าวเนี่ยออกไปแล้วว่ามีอยู่ใน list ด้วย อาจจะมีแค่ ชื่อรอบแรกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ข่าวเนี่ยขยี้ไปแล้วนะครับว่ามีชื่อเควิน ดีรมรัมย์อยู่ใน list ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเจ้าตัวตอนนี้เล่นอยู่ที่ลีกมาเลเซียเซลังงอก็รอติดตามดูว่าเควินนะครับจะถอนตัวหรือเปล่า อย่าให้มีครั้งที่10ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่างานนี้ <laughs> ก็รอติดตามแล้วกันนะ ชื่อนี้จริงๆเลยการันตีจริงๆเรื่องนี้นะครับ